ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์สุดล้ำกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยอย่าง Google Pixel สิบเอ็ด Pro รุ่นเรือธงปี สองพันยี่สิบหก ที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่เป็นการก้าวกระโดดที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่งตั้งแต่แรกเห็น Google Pixel สิบเอ็ด Pro มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราและบางเฉียบ ขอบจอโค้งกระจก Gorilla Glass Victus สาม ที่ให้ความแข็งแรงและทนทานในขณะเดียวกันก็ดูพรีเมียมเมื่อถืออยู่ในมือ หน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด QHD บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์ และความสว่างสูงสุดทะลุ สามพัน nits ทำให้การดูคอนเทนต์กลางแจ้ง หรือดูหนัง HDR สิบ บวกคมชัดสดใสเกินคาด จุดที่ทุกคนให้ความสนใจมากที่สุดคือกล้อง Pixel สิบเอ็ด Pro ที่ยังคงขึ้นชื่อว่าเป็นสมาร์ทโฟนแห่งการถ่ายภาพระดับโลก กล้องหลัก สองร้อยMP พร้อมเทคโนโลยี AI Imaging รุ่นใหม่ที่ Google พัฒนาเองทำให้การถ่ายภาพกลางวันหรือกลางคืนสวยสมจริงทุกสภาพแสง เลนส์ Ultra Wide หกสิบสี่MP เก็บรายละเอียดกว้างแบบไม่เสียคุณภาพ และเลนส์ Telephoto สี่สิบแปดMP ซูม Optical ได้ถึง สิบเอ็กซ์ พร้อม Super Res Zoom รวมสูงสุด สองร้อยเอ็กซ์ ที่ชัดเจนจนแทบไม่อยากเชื่อว่านี่มาจากสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์ Magic Eraser และ Video Boost ก็ถูกอัปเกรดให้ฉลาดกว่าเดิมสามารถลบสิ่งรบกวนออกจากภาพหรือเพิ่มคุณภาพวิดีโอได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อ สำหรับสายวิดีโอ Pixel สิบเอ็ด Pro จัดเต็มด้วยการถ่าย แปดเค ที่ หกสิบ FPS พร้อมระบบกันสั่น Active Steady Gen สาม ที่ทำให้การถ่ายวิดีโอแม้จะวิ่งหรือถ่ายบนรถก็ยังนิ่งและสวยสมจริง เสียงบันทึกด้วยไมโครโฟน สี่ ตัวรอบเครื่องที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยม เหมาะกับสายคอนเทนต์ที่ต้องการเครื่องเดียวจบ ด้านประสิทธิภาพ Pixel สิบเอ็ด Pro ใช้ชิป Google Tensor จี ห้า ที่พัฒนาร่วมกับ AI Engine รุ่นใหม่ทำงานคู่กับ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ขนาด สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำ UFS ห้าจุดศูนย์ ที่เร็วทะลุขีดจำกัดการเล่นเกม สามดี กราฟิกหนักๆ หรือการตัดต่อวิดีโอบนมือถือก็ทำได้ไหลลื่นไม่มีสะดุด และที่เด็ดสุดคือ AI ประมวลผลบนเครื่องที่เร็วขึ้นถึง สาม เท่าทำให้การสั่งงานด้วยเสียง หรือการใช้งานฟีเจอร์ Smart AI Assistant ตอบสนองทันใจ แบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ และชาร์จไร้สาย แปดสิบวัตต์ บอกเลยว่าแค่ชาร์จ สิบ นาที ก็สามารถใช้งานได้ทั้งวัน และยังรองรับการชาร์จย้อนกลับให้กับอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างหูฟังหรือสมาร์ทวอชได้อีกด้วย ระบบปฏิบัติการ Android สิบหก ที่ติดตั้งมาในเครื่องได้รับการออกแบบให้ทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ของ Pixel ได้อย่างไร้รอยต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนาน สิบ ปีเต็มทั้งระบบและแพทความปลอดภัยทำให้มั่นใจได้ว่านี่คือมือถือที่ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆ ไม่ตกยุคง่ายๆ อีกสิ่งที่หลายคนจะต้องชอบคือฟีเจอร์ AI Live Translate รุ่นใหม่ที่สามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์ทั้งข้อความ เสียงและแม้แต่การสนทนาผ่านวิดีโอคอลได้ทันที รวมถึงฟีเจอร์ AI Personal Health ที่ช่วยติดตามสุขภาพเช่นการวัดความเครียด การหายใจและการตรวจสอบคุณภาพการนอนหลับโดยไม่ต้องใส่อุปกรณ์เสริม Pixel สิบเอ็ด Pro ยังมาพร้อมระบบเสียง Stereo Speaker ที่ปรับแต่งโดย Dolby Atmos ให้พลังเสียงเต็มอิ่มรอบทิศทาง การดูหนังหรือฟังเพลงเพลิดเพลินเหมือนพกโรงภาพยนตร์ส่วนตัวไปทุกที่ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาทสำหรับรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และยังมีรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ให้เลือกตามการใช้งานถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่จัดเต็มทุกด้าน สรุปแล้ว Google Pixel สิบเอ็ด Pro สองพันยี่สิบหก คือสมาร์ทโฟนที่ยกระดับมาตรฐานใหม่ทั้งกล้อง ประสิทธิภาพแบตเตอรี่ และฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ฉลาดล้ำที่สุดในตลาดใครที่เป็นสายถ่ายภาพสายทำคอนเทนต์หรือคนที่อยากได้มือถือเรือธงที่ครบทุกฟังก์ชัน ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับรุ่นนี้แน่นอน